สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดหมายถึงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กไก่ โอเบก ขอไข่ MOE คอควาย SOC งองู VEC คำถามข้อนี้นะครับ มุ่งเป้าไปที่ความหมายนะครับ หรือว่าคำศัพท์ของคำว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา แต่ว่ามันจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นมันจะมีคำศัพท์เต็มๆของคำว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอยู่ ซึ่งท่านจะต้องไปตามหา ง่ายๆเลยนะครับ จากโลโก้หรือตราสัญลักษณ์ของสอสนะครับ หรือไป search ใน Google นะครับ ก็จะเห็นทั้งชื่อภาษาไทยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษโผล่ขึ้นมานะครับ หรือถ้าจะไปจุดแหล่งกำเนิดเลยก็ไปที่ที่ตั้งของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ได้ครับ มันจะมีข้อมูลปรากฏมาให้ ก็จะขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ข้อใดหมายถึงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูครับ VEC ครับ หรือ VEC นั่นเอง ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ เพราะว่า VEC เนี่ยมันย่อมาจาก Vocational Education Commission นะครับ พอย่อออกมาก็จะเป็นคำตัวอักษรของ 3 คำมารวมกันก็เป็น VEC นะครับ ส่วนกอไก่นั้นก็จะเป็นในส่วนของสพทนะครับ OBEC หรือ OBEC นะครับ ส่วน MOE นั้นก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์หรือชื่อของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ส่วน SOC อันนี้ก็จะเป็นของข้าราชการพลเรือนนะครับ หรือว่ากพ ดังนั้นข้อนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ถ้าถามเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อก็จะใช้คำว่า VEC นะครับ Vocational Education Commission นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเฉลยข้อนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ